Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการลุมพินีวิวอ่อนนุชพัฒนาการ เดินทางสะดวกใกล้ห้างสรรพสินค้าซีคอนสแควร์ ท็อปส์ซุปเปอร์มาร์เก็ต โครงการตั้งอยู่ที่แขวงประเวศเขตประเวศจังหวัดกรุงเทพมหานคร ขนาดพื้นที่ 26.12 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการลุมพินีวิวอ่อนนุชพัฒนาการ โดยเริ่มจาก CJ ม CJ มสาขาหมู่บ้านเสรีอ่อนนุช ขับมุ่งตรงตามซอยอ่อนนุช หมู่บ้านเสรีประมาณ 500 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยสุขุมวิท 77 ขับมุ่งตรงตามซอยสุขุมวิท 77 ประมาณ 170 เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.